กางกระเป๋ารอการโอนเงินจ่ายเงินเยียวยาสามกลุ่มเปราะบางค่ะและที่สำคัญนะคะในส่วนของการรับเงินเดือนตุลาคมหลังจากนี้ค่ะมีทั้งเงินสดกดออกมาใช้ได้รูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคทุกกลุ่มจะได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าถ้าหากไม่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์เท่านั้นลงทะเบียนยืนยันตัวตนแล้วก็กดรับสิทธิ์ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังให้ทันท่านก็จะได้เป็นหนึ่งในคนที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่งพลัสใช้จ่ายแบบจุกๆเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปอัปเดตตารางการจ่ายเงินสวัสดิการในเดือนตุลาคมสำหรับการรับเงินค่ะคุณผู้ชมใครบ้างได้รับสิทธิ์ทุกกลุ่มมาแน่นอนและเตรียมความพร้อมกางกระเป๋ารอการโอนเงินจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศค่ะและยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ในสามกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการและก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนี้นะคะ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินค่ะกลุ่มแรกก็คือการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกติแบบขั้นบันไดอายุ หกสิบ ปีถึง หกสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบ ปีถึง เจ็ดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปีรับอยู่ที่ แปดร้อย บาทค่ะ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งทุกวงเงินโอนตรงเข้าบัญชีกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะคุณผู้ชมยินดีด้วยค่ะ
ทุกวันนี้คนที่อายุ หกสิบเนี่ยนะครับผมคิดว่ายัง สังคมเปลี่ยนไปสุขภาพเปลี่ยนไปนะครับ เอ่อ health literacy ดีขึ้น คือความเข้าใจเรื่องของสุขภาพดีขึ้นเนี่ย เราก็คงจะต้องมีการปรับเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิด ความการว่างงานของคนเพิ่มมากขึ้นแต่ตรงนี้ก็เป็นแนวคิดก่อนนะครับส่วนวิธีการที่จะไปหาทางจะออกมาในรูปแบบไหนก็เดี๋ยวเราก็ ต้อง ปรึกษาหารือกัน
แปลว่าจะมีการหารือเรื่องนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในรัฐบาลนี้ใช่ไหม
จริงๆก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพราะว่าอย่างใน ในวงการศาลวงการอัยการ
เขาก็เจ็ดสิบ
เขาก็ บางที่ก็ไปเจ็ดสิบแล้วบางที่ก็หกสิบห้าอยู่นะ
เจ็ดสิบค่ะ
ก็เราก็พยายามทำให้ได้เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าถ้าเกิดถามว่างบประมาณ
จะเริ่มใน
มัน หาหาได้ไหม ก็ถ้าเกิดเขา เกษียณที่หกสิบเขาก็ยัง ได้บำเหน็จบำนาญอยู่ดีแล้วยังต้องไปรักษาพยาบาลเขาเพิ่มเพิ่มมากขึ้นแล้วก็
ได้บำเหน็จบำนาญเหมือนเดิม
พยายามที่จะ จัดสรร นะครับปรับปรุงงบประมาณให้มันสอดคล้องให้เข้ากัน แต่ก็ยังเป็นแนวคิดอยู่นะอย่าเพิ่งไปบอก บอกว่าโอ้โหจะต้องเกิดขึ้นภายในวันสองวันนี้ก็ต้องมีการหารือกันเยอะเลยต้องแก้กฎหมายต้องอะไรอีก